อะไรนะ รักเหรอ รักมันกินได้ไหม หัดตักน้ำใส่กะโหลกอ่ะชะโงกดูเงาตัวแกด้วย แกเอาเงินนี้ไปแล้วไสหัวออกไปจากชีวิตลูกสาวฉันซะ
พี่โก้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะคะ
โอเค
เนี่ยค่ะสวนองุ่นถึงแล้ว
อืม
โหพี่โก้ดูสีองุ่นเนี่ยน่ากินมากเลยนะคะ
อืมฮึนั่นน่ะสิ อืม ยียี
อะไรคะ
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลยนะ เราน่าจะมาถ่ายรูปคู่กันสักหน่อย
อืม ได้ค่ะ แต่ว่าจะให้ใครถ่ายให้เหรอคะ
อืม เออนั่นไงโทษนะครับ โทษทีนะครับ
ครับ
ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ยี
รบกวนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวใส่ตรงนี้นะคะ
โอเค
สาม สอง หนึ่ง
ขอบคุณครับ อืม
พี่โก้คะ
อืม
หนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ
อืมจะให้ไปส่งไหมอ่ะ
ไม่ต้องค่ะ
เดี๋ยวรอตรงนี้นะ
หมี หมี ใช่เธอไหม หมี ฉันรู้นะว่าเป็นเธอ เธอทิ้งฉันทำไม เธอให้เหตุผลฉันหน่อยได้ไหม หมิง ฉันติดต่อเธอไม่ได้เลย
เครื่องดื่มได้แล้วครับ
เดี๋ยวก่อน แกคงรู้สินะว่าฉันเป็นใคร
ครับแม่
ใครอนุญาตให้แกเรียกฉันว่าแม่ ฉันจะไม่อ้อมค้อมเลยละกัน ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงอ่ะ แกต้องปล่อยลูกสาวฉันไป
แต่ขอโอกาสผมหน่อยได้ไหมครับ ผมรักยียีเขาจริงๆนะ
อะไรนะ รักเหรอ รักมันกินได้ไหม หัดตักน้ำใส่กะโหลกอ่ะฉันโงกดูเงาตัวแกด้วย ว่าคนอย่างแกอ่ะเต็มที่อ่ะมันก็เป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟ แกเอาเงินนี้ไปแล้วไสหัวออกไปจากชีวิตลูกสาวฉันซะ
เงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้หรอก ผมต้องการสร้างอนาคตด้วยความสามารถของผมเอง
ดอกฟ้ากับหมาวัดอ่ะมันคู่กันไม่ได้หรอกถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงอ่ะ แกต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นสิว่าแกจะปล่อยลูกสาวฉันไปให้มีอนาคตที่ดี เพราะลูกสาวฉันมีคนที่คู่ควรที่ฉันเลือกไว้อยู่แล้ว
ผมมีครอบครัวแล้ว ผมไม่รู้จะบอกคุณยังไง ผมกลัวคุณเสียใจ ผมขอโทษนะ
มิง ทำไมต้องโกหกเขาอ่ะ
ผมรักเขาไง